ครับนี่คือลักษณะมือและเส้นของผู้ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ได้สามีที่ดีอุปถัมภ์ค้ำจุน และก็ความเป็นอยู่การเงินการทองไม่ขาดมือนะครับ มาดูว่ามีเส้นอะไรกันบ้างนะครับ มาดูว่าเส้นอะไรกันบ้าง ดูเส้นอุปถัมภ์ครับเนี่ย เส้นคุ้มกันดูเส้นที่เส้นคุ้มกันมือข้างซ้าย มือข้างขวามีเหมือนกันนะครับ มันบอกถึงว่าชีวิตจะได้การช่วยเหลือ ทุกอย่าง เพราะเส้นยาวลงมาลากลึกถึงข้างล่างในเนินหลักฐานด้วย ตัวนี้อุปถัมภ์คุ้มกัน ตัวนี้มาช่วยในลักษณะของทั้งการเงินและบ้านที่อยู่อาศัย หรือว่าหากแฟนเป็นอะไรไปเนี่ยก็จะได้รับซึ่งมรดกบ้านที่อยู่อาศัย ด้วยนะครับ นี่มีเส้นลาภด้วย ลาภในหลักฐานของตัวเอง ตัวนี้นะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวานี่คือจุดดีจุดเด่นแล้ว อีกจุดหนึ่ง สองแนวทางของเส้นอาทิตย์นี้ เป็นเส้นอาทิตย์ที่คมชัด คมชัดทั้งสองข้าง นี่อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยเส้นคมชัดทั้งสองข้าง และที่สำคัญบนเนินอาทิตย์มีแตบมีแตบเป็นวิกตอรี่ข้างบนด้วยนะครับเป็นแตบเป็นงามที่สวยด้วย ไอ้ตัวที่แตบเป็นงามที่สวยนี่มันบ่งบอกว่า จะได้เงิน มีเงินมีเกียรติด้วยนะครับเงินตัวนี้ได้จากหนึ่ง เงินประกันสองเงินเกษียณ ถ้าตัวเองทำงานรับราชการก็ได้เงินเกษียณกินตลอดชีวิตสามก็คือได้เงินประกัน ถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็ของคู่ของแฟนมอบให้เพราะลักษณะของแนวเส้นอาทิตย์ที่สวยคมชัดก็บ่งบอกถึงมีบุญมีวาสนาที่ดีนะครับ แล้วก็มียังยังต้องมีเส้นค้ำอีก แล้วก็มีเส้นวิ่งเข้ามาค้ำอีกเนี่ยเส้นวิ่งค้ำ ทั้งมือซ้ายและมือขวา ตัวค้ำตัวนี้ก็คือใครล่ะก็คู่รักคนรักนะครับถ้าเป็นลักษณะของการทำงานก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งนี้เรียกว่าการให้โอกาส ในการทำงานก็มีเครดิตดีชื่อเสียงดีณช่วงหนึ่งถ้าเป็น ถ้าย้อนลงไปในอดีตเป็นการทำงานก็คือเป็นคนที่ ทำงานดี เป็นผู้ที่ทำงานดีมีเครดิตดีมีผู้คนให้โอกาสให้การสนับสนุนมันขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกทำอาชีพอะไรเพราะการที่มีลักษณะเส้นเป็นเข้าไปค้ำมันคือโอกาสที่ดีคือมีคนมาช่วยเหลือมาสนับสนุน นะครับ เมื่อการสนับสนุนดีเส้นอาทิตย์ขวเส้นอาทิตย์ชัดคมเป็นลักษณะเป็นบีมีเกียรติปีชื่อเสียงดีมีโชคลาภทางการเงินอยู่เสมอนะครับจะทำสิ่งใดก็ได้ความสำเร็จผู้ที่มีเส้นอาทิตย์สวยนะครับถ้าทำมาค้าขายก็คือลูกค้าอุดหนุนเยอะนะ ถ้าทำงานรับเงินเดือนก็ เลื่อนยศขึ้นตำแหน่งขึ้นเงินเดือนได้เร็ว เพราะได้การสนับสนุนมีผู้ใหญ่ให้โอกาสนั่นแหละนะครับ ว่าเส้นอาทิตย์มันก็คืออย่าลืมว่ามันเป็นเส้นด้านของโชคลาภและการเงินและเกียรติและชื่อเสียงด้วย อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันย่อมได้มาแบบง่ายๆถ้ามันไม่มีเส้นตัด นี่คือจุดดีจุดเด่น อีกแบบหนึ่ง มาดูที่เส้นหัวใจเส้นหัวใจมีลักษณะ วกเข้าเนินเสา เนี่ยเข้าเนินเสา อยากได้อะไรมันก็จะได้ตามที่ตัวเองคิด และเป็นเส้นอย่างนี้ เป็นวีขึ้นนี้ คนที่มีเส้นใจลักษณะสวยนะตรงปลายเส้นนะ มีความเข้มแข็งอยู่นะครับ แต่ช่วงหนึ่งมันก็มีเส้นตัดก็คือจะมีเรื่องทุกข์ใจเสียใจอยู่ นั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ได้จบสิ้นไปแล้วนะครับ มุมดีก็คือจะได้คู่นั่นแหละ เพราะเส้นใจสวยเส้นคม ได้คู่ดีคู่ที่มีฐานะดีกว่าตนเองเข้ามาเป็นคู่นะครับ เมื่อบวกกับเส้นคุมกันก็คือคู่รักคนรักคนใกล้ตัวเนี่ยหนึ่งจุดสองจุดสามจุดกับเนิน อาทิตย์เส้นอาทิตย์ และที่สำคัญจุดเด่นในมือนี้ก็คือเนินบนฝ่ามือ เต็มสมบูรณ์ทุกเนินนะถือว่ามีความสมบูรณ์ดี ทุกเนินบนฝ่ามือดูแล้ว มันรับกันเนินจันทร์เนินศุกร์ก็รับกัน บอกถึงชีวิตคู่ความเป็นอยู่การเงินก็ดี แนวทางวาสนาตัวนี้ก็บอกว่าโชคดีมีเงินคล่อง การทำงานอยู่ต่างประเทศ ได้คู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือแนววาสนาอยู่แล้วตัวนี้นะครับ และข้างในก็มีเส้นชีวิตเงินไม่ขาดมือด้วยก็คือเส้นนี้ เส้นที่มันแอบแอบข้ามเส้นชีวิตนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่ดีนี่สามเหลี่ยม คว่ำ ในเนินเนปจูน ใครที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ ชีวิตความเป็นอยู่จะมีโชคดีอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศ และมีสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสนะครับคือจุดนี้เป็นสัญลักษณ์ของบ้านที่อยู่อาศัยของตัวเอง ก็มีเรียกว่ามือนี้นะครับมีความโชคดี ด้านทั้งด้านการเงินและด้านที่อยู่อาศัยที่มากกว่าหนึ่งแห่งนะครับ ชีวิตเป็นเส้นชีวิตที่ ลากผ่านเนินที่ไม่ยุบไม่แบบ ไม่ยุบไม่แฟบจนเกินไป หมายถึงชีวิตมีความสุขสมบูรณ์ ชีวิตเลือกกินเลือกอยู่เลือกใช้ อยากกินอะไรก็ได้กิน นี่คือคุณลักษณะของผู้ที่มีชีวิตคู่ที่ดี ได้คู่สนับสนุนอุปถัมภ์ที่ดี และมีชีวิตการเงินการกินอยู่ที่ดีตลอดชีวิตเลยนะครับ